เออผมมองว่าโมฮัมเหม็ด คูดุสจะดีกว่าอันโตนี่นะโอ้โหทางด้านของยักษ์เดนครับหรือว่าปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยสงสัยในตัวเอริกเทนฮากครับว่าทำไมถึงเลือกซื้ออันโตนี่ก่อนหน้าของคูดุสนะครับ ปีเตอร์ชไมเคิลครับตำนานนายประตูของแมนยูตั้งคำถามถึงเอริกเทนฮากที่ตัดสินใจเซ็นสัญญากับอันโตนี่แทนที่จะเป็นโมฮัมเหม็ด คูดุสก่อนนะครับ ต้องบอกว่าผู้เล่นทั้งสองคนเคยค้าแข่งกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะภายใต้การคุมทีมของเทนฮากด้วยซ้ำก่อนที่สุดท้ายอันโตนี่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูตามเจ้านายเก่าส่วนคูดูสเนี่ยโยกไปอยู่กับเวสต์แฮม คูดูสเพิ่งทำประตูปิดกล่องช่วยให้เวสต์แฮมเปิดบ้านชนะแมนยูเมื่อคืนนี้ สองศูนย์ ทำให้ตอนนี้นะเขายิงไปแล้ว สิบ ลูกรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ต่างจากอันโตนี่มากๆครับที่ยิงหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยเรามาฟังสิ่งที่ปีเตอร์ชไมเคิลได้พูดหน่อยเขาบอกว่า คูดูสมีบางสิ่งที่พิเศษผมไม่เข้าใจเลยถ้าเทนฮากรู้จักเด็กเหล่านี้ดีทำไมเขาเลือกอันโตนี่ก่อนคูดูสด้วยล่ะ อันนี้คือสิ่งที่ยักษ์เดนอย่างปีเตอร์ชไมเคิลได้ตั้งข้อสงสัยนะครับบอกว่าทำไมเออ รู้จักเด็กเหล่านี้เป็นอย่างดีแล้วทำไมถึงเลือกอันโตนี่ก่อนคูดูสล่ะทั้งๆที่ดูคูดูสจะหวือหวากว่าอันโตนี่ด้วยซ้ำไปนะครับ กระชากลากเลยแล้วก็รูปร่างอะไรดีกว่าด้วยนะครับ ต้องถือว่าเป็นอีกเกมที่อันโตนี่สร้าง Impact ไม่ได้เลยครับก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม เขายังมีโอกาสแก้ตัวครับเมื่อแมนยูจะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าในเกมหน้าครับอือหือนั่นเลยครับคูดูสดีกว่าอย่างนี้หรือเปล่าโอ้ก็ต้องมาตามนะครับแต่มาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเหมือนกันแต่สุดท้ายครับ อันโตนี่มาแมนยูแล้วคูดูสไปเวสต์แฮมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ยักษ์เดนไม่เข้าใจเอริกเทนฮากว่าทำไมถึงเลือกแบบนี้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมสำหรับโมฮัมเหม็ด คูดูสแล้วก็อันโตนี่ฝากไว้ด้วยฮะ